สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับในการหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าวมาฝากกันค่ะ หุงง่ายเสร็จไวใน 10 นาที ไม่ต้องแช่ให้เสียเวลาที่สำคัญนุ่มนานข้ามวันเลยค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่พี่ขวดซื้อมาจากตลาดนะคะ วันนี้จะมาหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าวกันค่ะ อัตราส่วนของข้าวนะคะ วันนี้ดูไว้เลยนะ พี่ขวดใช้ที่ 350 ml หรือว่า 2 ถ้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็เริ่มจากการนำข้าวเหนียวไปล้างทำความสะอาดหรือว่าซาวน้ำนั่นเองนะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยเวลาเราซาวน้ำเขาอาจจะมีฝุ่นผงเยอะหน่อยก็อาจจะซาวสัก 2-3 น้ำนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำมากรองแล้วก็ผึ่งเขาไว้ให้แห้งสนิทเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของหม้อหุงข้าวกันค่ะ หม้อหุงข้าวพี่ขวดใช้เป็นหม้อหุงข้าวแบบธรรมดาเลยนะ ให้เราหาผ้าขาวบางมาลองก้นไว้แบบนี้เพื่อกันไม่ให้ข้าวเหนียวเขาติดก้นหม้อนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำข้าวเหนียวที่เราผึ่งไว้จนแห้งสนิทดีแล้ว เทลงหม้อได้เลยนะคะ และสำหรับอัตราส่วนในการที่เราจะหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าว นั่นก็คือใช้ข้าวเท่าไหร่ใช้น้ำเท่านั้นนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยพี่ขวดใช้ข้าวที่ 350 ml เราก็จะใช้น้ำสะอาดที่ 350 ml เช่นเดียวกัน นั่นก็คือเราใช้ภาชนะไหนในการตวงข้าวก็ให้เราใช้ภาชนะนั้นในการตวงน้ำนั่นเองค่ะ โดยอัตราส่วนนะคะก็คือข้าวกับน้ำใช้อัตราส่วนที่1ต่อ1ค่ะ เสร็จแล้วก็นำลงหุงได้เลยนะคะ กดหุงตามปกติเลยแล้วก็รอจนข้าวดีดนะคะ ก็จะได้ข้าวเหนียวออกมานุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จริงๆแล้วถามว่าตอนนี้เนี่ยข้าวเหนียวสุกดีแล้วหรือยัง เขาก็สุกดีแล้วนะคะ แต่เนื่องจากว่าในการหุงข้าวเหนียวเนี่ยเราจะต้องรอให้เขาละอุขึ้นมาสักนิดนึงก่อน เพราะฉะนั้นในช่วงแรกนะคะ ก็ให้เราพลิกกลับด้านเขาหน่อย เอาด้านบนลงด้านล่าง ด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะจะเห็นได้เลยนะคะว่าข้าวเหนียวของเราก็จะเม็ดสวยๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้อีก 10 นาทีโดยไม่ต้องถอดปลั๊กนะคะ ปิดฝาแล้วก็ให้เขาอุ่นอยู่แบบนี้เลยค่ะ พอครบ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ข้าวเหนียวที่หอมน่าทานที่สำคัญ การหุงแบบนี้นะคะ จะนุ่มอยู่นานข้ามวันเลยนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะ หุงวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังทานได้โดยยังนุ่มมากๆเลย แล้วดูนะคะ ก้นหม้อไม่ติดก้นหม้อเลยด้วยค่ะ นี่นะคะเราก็นำข้าวเหนียวขึ้นมา แล้วก็ผึ่งเขาไว้หากระติกหรือว่าจะเป็นกระติบข้าวเหนียวนำข้าวเหนียวใส่กระติกใส่กระติบได้เลย ระหว่างนี้ใครจะทานเลยก็ได้ ถ้าใครไม่ทานก็ใส่ถุงพลาสติกใส่กระติบเก็บไว้นะคะ นี่นะทานกับหมูปิ้ง หมูทอด จิ้มน้ำพริก อร่อยสุดๆค่ะ ทำง่ายมากๆ ลองทำกันนะคะ